สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ OneThoughtatatime รายการที่จะพาคุณไปดำดิ่งสู่ห้วงความคิด และเรื่องราวอันน่าทึ่ง วันนี้เราจะเดินทางสู่ห้วงลึกของมหาสมุทร ที่ที่แสงแดดไม่อาจส่องถึง และเป็นที่ที่เรื่องเล่าของกะลาสีเรือได้ถือกำเนิดขึ้น เรื่องเล่าของอสุรกายยักษ์ ที่มีหนวดอันทรงพลัง ที่สามารถรัดเรือทั้งลำให้แตกเป็นเสี่ยงๆได้ อสุรกายตนนั้นมีนามว่า Kraken ตำนานแห่งห้วงลึก การถือกำเนิดของ Kraken เรื่องราวของ Kraken ไม่ได้เพียงแค่เรื่องในหนังสือนิทานหรือภาพยนตร์ที่เราคุ้นเคยเท่านั้น แต่เป็นเรื่องเล่าที่ฝังรากลึกอยู่ในวัฒนธรรมของชาวประมง และกะลาสีเรือในแถบสแกนดิเนเวียมานับศตวรรษ โดยเฉพาะในประเทศนอร์เวย์และไอซ์แลนด์ พวกเขาบรรยายถึง Kraken ว่าเป็นสัตว์ทะเลขนาดมหึมาที่ใหญ่โตเกินจินตนาการ มีรูปร่างคล้ายปลาหมึกยักษ์หรือปลาหมึกกล้วย แต่ขนาดของมันนั้นใหญ่โตจนสามารถเข้าใจผิดว่าเป็นเกาะได้เลยทีเดียว ในบันทึกโบราณของกะลาสีเรือ มีการระบุว่า เมื่อ Kraken ปรากฏตัวขึ้นเหนือผิวน้ำทะเล ผืนน้ำจะปั่นป่วนอย่างรุนแรง ก่อให้เกิดน้ำวนขนาดใหญ่ และคลื่นยักษ์ราวกับพายุที่ถูกสร้างขึ้นมาจากความโกรธเกรี้ยวของธรรมชาติ โดยไม่เพียงแต่เป็นสัตว์ประหลาดที่มุ่งร้ายต่อมนุษย์เท่านั้น แต่ Kraken ยังเป็นตัวแทนของความน่าเกรงขามของมหาสมุทรที่มนุษย์ไม่อาจควบคุมได้ เป็นสัญลักษณ์ของความลึกลับและความแข็งแกร่งของธรรมชาติที่ไร้ขีดจำกัด จากนอร์เวย์สู่โลกกว้าง การปรากฏตัวของอสูรทะเล แม้เรื่องเล่าของ Kraken จะโด่งดังที่สุดในตำนานของชาวไวกิ้ง แต่เรื่องเล่าของสัตว์ทะเลขนาดยักษ์ที่คล้ายคลึงกันนี้ ก็มีปรากฏอยู่ทั่วโลก นักประวัติศาสตร์ และนักเดินเรือในยุคโบราณ ได้บันทึกเรื่องราวเหล่านี้ไว้ในรูปแบบที่แตกต่างกันไป บางครั้งถูกเล่าว่าเป็นอสูรทะเลที่ถูกลงโทษให้ถูกขังอยู่ใต้ทะเลลึก บางครั้งก็ถูกตีความว่าเป็นอสุรกายแห่งความมืดที่คอยกลืนกินทุกสรรพสิ่ง ในตำนานกรีกโบราณเองก็มีสัตว์ประหลาดในลักษณะคล้ายคลึงกัน นามว่าเมกาลากอส ซึ่งถูกพรรณนาว่าเป็นปลาหมึกยักษ์ที่มีหนวดยักษ์มากมายนับไม่ถ้วน และในตำนานของชาวญี่ปุ่นก็มีเรื่องราวของอุมิโบสุ ซึ่งเป็นภูตทะเลขนาดใหญ่ที่มีร่างกายสีดำและดวงตาที่เรืองแสง และมีพฤติกรรมคล้ายคลึงกับการโจมตีเรือที่แล่นผ่านในยามค่ำคืน การที่เรื่องเล่าของสัตว์ทะเลขนาดยักษ์เช่นนี้เกิดขึ้นในหลายพื้นที่ทั่วโลก ทำให้เกิดคำถามที่น่าสนใจว่า สิ่งมีชีวิตมหึมาใต้ทะเลนี้มีอยู่จริง หรือเป็นเพียงจินตนาการที่ถูกสร้างขึ้นมาจากความหวาดกลัวต่อมหาสมุทรที่กว้างใหญ่กันแน่ รูปลักษณ์อันน่าสะพรึงกลัว การบรรยายจากกะลาสีเรือ นักเขียนและนักเดินเรือในยุคศตวรรษที่ สิบเจ็ด ได้พยายามบรรยาย Kraken อย่างเป็นรูปธรรมมากขึ้นตามคำบอกเล่าที่ได้ยินมา พวกเขากล่าวว่า Kraken มีหนวดอันทรงพลังที่เต็มไปด้วยปุ่มดูดขนาดใหญ่ ที่สามารถรัดเสากระโดงเรือให้หักโค่นได้ราวกับเป็นกิ่งไม้ ดวงตาของมันใหญ่เท่ากับจานดินเผา และมีปากที่คล้ายจะงอยปากนกแก้ว แต่มีขนาดใหญ่และคมกริบจนสามารถฉีกเรือให้ขาดออกจากกันได้ ในเรื่องเล่าบางเรื่องที่เล่าสืบต่อกันมา เมื่อ Kraken ถูกรบกวนหรือถูกโจมตี มันจะพ่นหมึกสีดำมหาศาลออกมาเพื่ออำพรางตัว ทำให้ท้องทะเลบริเวณนั้นมืดมิด และเต็มไปด้วยกลิ่นคาว บางครั้งการพ่นหมึกนี้ก็ถูกตีความว่าเป็นคำเตือนให้ชาวเรือที่รุกรานออกจากอาณาจักรของมัน แต่บ่อยครั้งกว่านั้นมากมาย มันคือสัญญาณแห่งการโจมตีที่รุนแรงและโหดร้ายที่สุด และเมื่อเรือลำใดถูกหนวดของ Kraken รัดแล้ว โอกาสที่จะรอดกลับมาเล่าเรื่องแทบเป็นศูนย์ ความจริงที่ซ่อนอยู่ในตำนาน Kraken ในมุมมองวิทยาศาสตร์ แม้ตำนานของ Kraken จะดูเหมือนเรื่องเหนือจินตนาการ แต่ความจริงที่น่าสนใจคือ นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่า Kraken อาจจะมีตัวตนอยู่จริง เพียงแต่ไม่ใช่ในรูปแบบอสูรกายในตำนานที่น่าสะพรึงกลัว นักวิทยาศาสตร์สันนิษฐานว่า Kraken อาจเป็นหมึกยักษ์หรือหมึกมหึมาที่มีขนาดใหญ่ผิดปกติ ซึ่งเป็นสิ่งมีชีวิตที่ลึกลับที่สุดในโลก เนื่องจากพวกมันอาศัยอยู่ในมหาสมุทรที่ลึกที่สุด และถูกพบเห็นได้น้อยมาก ในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง มีรายงานจากทหารเรือที่อ้างว่า พบหมึกยักษ์ขนาดใหญ่โจมตีเรือรบ และนักเดินเรือในยุคปัจจุบันเองก็เคยพบกับหมึกยักษ์ที่ถูกซากวาฬกินตาย ซึ่งเป็นหลักฐานสำคัญที่ยืนยันว่า สัตว์ทะเลขนาดมหึมาเช่นนี้ มีอยู่จริงในโลกของเรา เรื่องนี้ทำให้เราได้มองเห็นถึงความจริงที่ซ่อนอยู่ในตำนานที่เล่าขานกันมานับร้อยปี และตอกย้ำว่า มหาสมุทรยังคงเต็มไปด้วยความลึกลับที่เรายังไม่สามารถค้นพบได้ทั้งหมด แล้วคุณล่ะครับ พร้อมที่จะเดินทางไปสำรวจความลึกลับใต้ทะเล ที่ยังรอการค้นพบไปพร้อมกับเราอีกครั้งหรือยัง